ไบร์ทวชิรวิชญ์จัดเต็ม พักผ่อนที่พัทยา ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี ได้โพสต์เซตภาพและคลิปวิดีโอใหม่ ขณะไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยต้องบอกเลยว่างานนี้หนุ่มไบรท์ดูมาชาร์จแบตแบบเต็มที่อย่างมากเลยทีเดียว โดยให้ถ่ายได้เห็นความหล่อของหนุ่มไบรท์เต็มๆในการอยู่ในช่วงเวลาการพักผ่อนในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ยังได้ใส่เสื้อของทาง Estro ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์เอง ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้หนุ่มไบรท์ในลุคสบายๆ ไม่ใช่ในลุคลูกรักของทางแบรนด์หรูอย่าง Burberry ก็เท่และน่ารักไปอีกแบบจริงๆนะคะ ซึ่งหนุ่มไบรท์ได้ระบุข้อความว่า Heaven on Earth นอกจากนี้ก็ยังโพสต์เซตภาพเพิ่มเติม พร้อมกับรอยยิ้มและกล้องคู่ใจ และได้ให้แคปชั่นว่า Forgetful Boy ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการไปเที่ยวครั้งนี้หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ได้ภาพมากมาย ซึ่งเป็นบรรยากาศในการไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนในครั้งนี้ ซึ่งใครอยากเห็นฝีมือการถ่ายเท่ๆมีสไตล์ของหนุ่มไบรท์สามารถตาม #Bright is photographer now ได้เลยนะคะทุกคน บอกได้เลยค่ะว่าเต็มอิ่มอย่างมากเลยทีเดียว ขอให้หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ไปเที่ยวพักผ่อนให้เต็มอิ่มก่อนกลับมาทำงาน และคิดงานในฐานะ CEO ของทางบริษัท Cloud9 Entertainment แบบนี้ตลอดไปนะคะ ต้อนรับความปังของหนุ่มไบรท์ได้เลย ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ